สวัสดีครับพบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้มา มีคำถามครับในช่อง YouTube ว่า ขนุนมันถูกสุด ต่ำสุดราคาเท่าไหร่ครับผม ต่ำสุดก็คือไม่ซื้อเลย ขายไม่ได้เลยเน่าคาไร่ครับผม แต่ถามว่าเราคลิปนี้ผมจะมาแชร์ว่าช่วงไหนขนุนที่มันจะตายและขายไม่ค่อยออกและขายไม่ค่อยดีเลยนะครับเราจะมาแชร์เรื่องนี้ครับผม ฮะ ช่วงไหนฮะใช่ไหมครับ ขนุนนี่เราก็สามารถที่จะบังคับได้แต่งได้ให้มันออกแต่ถ้าเกิดเราปลูกเป็นการค้านะครับเป็นการค้านะครับแล้วช่วงไหนที่ว่าขายไม่ดีนะครับคลิปวันนี้เราจะมา แชร์เรื่องขายไม่ดีก่อนนะครับขายไม่ดีก็อยู่ในช่วงที่ หน้าปีครับผมจะขายไม่ดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าผลไม้ออกหลายอย่างครับผลไม้จะเยอะ มันมีตัวเลือกเยอะเพราะว่าขนุนนี่สามารถทำได้ทั้งปีถ้าขนุนเราไปทำให้มันออกปีออกดอก ออกหน้าปีออกหน้าผลไม้ออกทุกอย่างคือหน้าปีคือผลไม้สามารถออกทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ราคามันถูกแล้วอาจจะขายไม่ได้เลยเพราะว่ามันหนึ่งมันจะมีทุเรียนมีเงาะมี ทุกอย่างที่เป็นผลไม้มันจะออกช่วงนั้นหมด ออกเยอะ ออกเยอะแล้วราคาเขาก็ถูก แล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างผลไม้ตัวอื่นถูกตามๆกันไปเพราะว่าผลไม้มันเยอะขายไม่ออกมันก็พาให้ถูก เลยขนุน คือช่วงหน้าปีเราไม่ต้องเอาไว้เยอะครับผม หรือไม่ต้องไว้เลยก็ได้ถ้าเกิดมาทำการค้านะแต่ว่าถ้าเกิดเราขายเองแล้วอาจจะสามารถไว้ได้ บ้างนะเอาไว้ได้บ้างได้น้อยได้แต่ถ้าจะเอาแบบ ความหวังไปเดือนช่วงหน้าปีคือพฤษภามิถุนาอย่างเงี้ยปลายมิถุนาอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงหน้าผลไม้ออกเยอะ เป็นช่วงที่ขนุนตายสนิทเลยคือขายยากราคาถูก ขายไม่ได้นะ ก็มาแชร์กันก็คือช่วงนั้น แล้วคำถามที่ถามว่าถูกแค่ไหนคือถูกจนไม่สามารถขายได้เลย พันทองประเสริฐเงี้ยพวกมาเลเงี้ยบางทีถ้าเกิดว่าตลาดไม่เปิดมันก็ อาจจะถูกถึงขายไม่ได้อาจจะเน่าคาสวนนะครับนะ แต่ถ้าเกิดเราปลูกน้อยๆปลูกกินเองสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ปล่อยลูกได้ทั้งปีนะฮะ หรือถ้าเรามีที่ขายของเราเองจำนวนน้อยๆเงี้ยเราก็สามารถได้ไว้ลูกได้ตลอดไม่จำเป็นต้องไว้ได้ ไม่จำเป็นต้องรอหน้าปี แต่ที่เรามาแชร์คือขนุนช่วงไหนที่ราคาถูก คือขนุนช่วงหน้าปีครับ มันจะ เขาเรียกหน้าผลไม้เยอะมันมีตัวเลือกเยอะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ